อ๋อที่จ่ามารอบที่แล้วมันเสาร์อาทิตย์ใช่ปะ
ใช่ วันอาทิตย์เลยอะ
แต่คนก็ไม่มีครับมันก็เงียบอยู่
เอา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 ไปแล้วไปแล้วหนึ่งยังไงจ้า ไม่มีใครเห็นจ้าไม่เป็นไร
คลิปไม่มี
ไม่มี
กูรอด
มีเนี่ย ถ่ายอยู่เนี่ย คลิปมามี โอ้ยยากจังอะ
ได้ปะล่ะ
ให้ให้ผมขึ้นไปให้ได้ก่อนตอนเนี้ย
เฮียตกใจหมดเลย โอ้ ตากล้องกูไปแล้ว
โอ้ย เหี้ยมือซ้นเลยมั้งเนี่ย ถ่ายวิดีโอแล้วไปแคปเอาได้ไหม ถ่ายรูปยากจังเลย
ถ่ายแบบสวยๆนะ
มันถ่ายยังไงให้สวยวะพี่ สนุกจัด
สวยเหรอข้างบนอะ
เซเว่น
ข้างบนมีเซเว่นพี่จะไปดูปะล่ะ
ฮะ
ข้างบนมีเซเว่น
แดกข้าวยังเหนื่อยเลย
ไหนบอกเซเว่นอ่ะ
โอ้ยอีกไกลเดินสิบนาทีนู่น
แล้วน้ำมาที่ไหนวะ
ก็ ก็ตรงต้นน้ำมันก็เป็นแบบผาไงเป็นแบบหินก้อนใหญ่อะบังไว้ มันไปไม่ได้อะมัน ได้แค่นั้นอะ
สุดแล้วใช่ไหมเนี่ย
อันนี้คืออะไรเนี่ย
สุดแล้ว
ยังสุดหมายถึงตรงเนี้ยเหรอ
เออ
ไม่ใช่ อ่ะผมไปมาจนสุดทางรอบนึงแล้ว มีคนอยากจะเห็นว่าเป็นยังไงอ่ะ ก็ต้องมาด้วยอีกรอบนึง
เป็นไง
สุดยอด
One thing, I don't know why. It doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind.
ไอ้การเป็นไงวะ
เฮ้ยพี่ต้า หลังท้ายแล้วเนี่ย
ไปไหนต่อ
มันจะมีถุงขยะอยู่ถุงหนึ่งแต่ผมไม่ไม่ได้เก็บออกมาเราไปเก็บขยะกัน เป็นไงพลเมืองดีไปเก็บขยะกัน
I design this rhyme to explain in due time. All I know, time is a valuable thing. Watch it fly by as the pendulum swings. Watch it count down to the end of the day. The clock ticks.
ฉันมาทำอะไร มอบไฟเสือ อ๋อไม่ต้องถ่ายรูป
ถ่ายวิดีโอ
ถ่ายผู้ผู้มันเดินต่อ
อันนี้ก็หลอกคนมาได้สามคนนะครับจากสิบคน
ไปกันต่อ
ข้างบนไม่มีอะไรหรอก แต่อยากจะเห็นอยากจะรู้
อยากเสื้อ พวกข้างหลังกลับกันไปหมดแล้ว
เฮ้ยมีคนเดินตามเรามาอยู่นะ
เฮ้ย
ใครวะเบนซี่
พี่เบนซ์เหรอ กูไม่กลับแล้ว
Life away, it's so unreal. Didn't look out below. Watch the time go right out the window. Trying to hold on to didn't even know I wasted it all just to watch you go. I kept everything inside, and even though I tried, it all fell apart. What it meant to
เนี่ยไปสุดไม่ได้หรอ ฮะ
ใจพี่ว่าไปได้ปะล่ะมองดู
ไปได้
น่ามันแสดงว่ามันไปได้
One thing, I don't know why. It doesn't even matter how hard you try. Keep that in
ผมมีอะไรจะสารภาพ ผมมาถึงแค่นี้แหละ
อีกหน่อยไง
แต่มันไปได้อีก ไปเถอะไหนๆก็มากันแล้วผมกลัว กลัวตายที่นี่แล้วไม่มีใครรู้
mind. I designed this rhyme to remind myself how I tried so hard. In spite of the way you were mocking me, acting like I was part of your property.
ไหวหรือเปล่า ไปก่อนนะ
Remembering all the times you fought with me, I'm surprised it got so. Things aren't the way they were before.
ไปต่อได้ปะครับ ไปต่อได้ใช่ไหม
ผู้พิชิตหนึ่งร้อยยี่สิบคนถึง
เกินแล้ว
ได้ไหมเนี่ยวะ
กำลังตามมาแล้วไง
โอ้ยอ่ะ
ทางไหนทางไหนอันนี้ต้องยังไงเนี่ยทางไหนเนี่ย
ไม่รู้อ่ะน้ำมาทางไหนบ้างงั้นอ่ะ
เชียร์ขากลับผมไม่ถ่ายแล้วนะวิดีโออะ เดินยากที่ไหน
You wouldn't even recognize me anymore. Not that you knew me back then, but it all comes back to me in the end. You kept everything inside, and even though I tried, it all fell apart.
ฮะ
เขาใหญ่เลยเหรอ
เราอยู่เขาใหญ่อยู่แล้ว เราอยู่เขตเขาใหญ่อยู่แล้ว
เหนื่อยแล้วนะ
ไม่ได้นะขึ้นไปถึงข้างบนอาจจะให้ลุงเขามารับข้างบนก็ได้ <laughs> พี่เบนไปต่อได้เปล่า ไปได้ต่อเหรอ พี่เบนบอกไปได้ต่อไปเปล่า มีใครไปเปล่า
เขาอ่ะ
เราขึ้นบนเขา
มันจะต้องไปถึงตาน้ำเลยอ่ะ ตาน้ำที่มันผุดออกมาแล้วน้ำมันล้นออกมา
ข้างบนมีเซเว่นแล้วพี่
I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter.
ดวงตะวันนับคืนราตรีผ่านปี ดาวและเดือนเคลื่อนหมุนผ่าน ไป ผ่านมา